ช่วงนี้ค่ะพี่บวินคะปลายปี
ครับ มันไปแล้ว ปลายปี
มันจะมีงานเทศกาลยิ่งใหญ่ในพื้นที่ภูเก็ตเลย
อ๋อนี่นึกภาพตามแล้วเนี่ยนะครับ
นึกถึงก็รู้เลยว่าเป็นเทศกาลกินเจนะคะ
ครับผม
ที่นี่ค่ะมีหน่วยงานเอกชนที่น่าชื่นชมค่ะธนชาตประกันภัยค่ะเขารวมสืบสานประเพณีถือศีลกินผักนะคะของจังหวัดภูเก็ตเขาบอกว่าทำเป็นต่อเนื่องเป็นปีที่2กันแล้วค่ะโดยเป็นการเชิญชวนอิ่มบุญสุขใจค่ะงานจะเริ่มในช่วงของวันที่
อ๋อครับ
15 จนถึง 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ธนชาติประกันภัยนะคะถือว่าเป็นบริษัทประกันภัยที่มีการบริหารดีเด่นค่ะเข้ารวมเป็นกำลังใจสำคัญในการจัดงานประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดภูเก็ตต่อเนื่องเป็นปีที่2อย่างที่บอกไปค่ะก็เลยอีออกมาชวนนะคะคนไทยให้อิ่มบุญสุขใจกันช่วงวันที่ 15 ถึง 23 ตุลาคมนี้ค่ะโดยธนชาติประกันภัยเข้ารวมมือกับพันธมิตรธุรกิจที่อย่างเช่นบริษัทของ TMB ธนาชาตินะคะหรือว่า TTB เป็นการสนับสนุนงบประมาณในการทำกิจกรรมช่วงเทศกาลสำหรับ6ศาลเจ้าค่ะ6ศาลเจ้ามีศาลเจ้าในมังนะคะก็มีศาลเจ้ากระทูค่ะศาลเจ้ากวนอูบานนาบอนค่ะศาลเจ้ากิ้วเทียนเก้งค่ะของอยู่ในพื้นที่ของสะพานหินและก็มีศาลเจ้าจุยตุยเต้าโบเก้งนะคะศาลเจ้าปุดจ้อค่ะและก็รวมไปถึงศาลเจ้าบางเงี้ยวด้วยค่ะพี่บวินค่ะ
อืมครับ กับผมนายคงศักดิ์ห้านแสวงสิ้นประธานเจ้าหน้าที่สายงานผลิตภัณฑ์ประกันภัยบริษัทมหาชนจำกัดธนชาติประกันภัยบอกว่าในท่านาภาคเอกชนเถมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจนะครับและก็อยากจะมีส่วนรวม
ค่ะ
ในการสร้างสังคมที่ยั่งยืนมีความตั้งใจในการมีส่วนร่วมกับชุมชนและก็รวมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามอย่างประเพณีถือศีลกินผักนี้ครับก็ถือว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตแต่ว่ามีมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้ค่ะทางพนักงานของธนาคารประกันภัยและก็ TTB นะคะก็จะรวมเป็นจิตอาสาในการช่วยกันสนับสนุนกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่องค่ะเพื่อให้การจัดงานสืบสานประเพณีถือศีลกินผักของภูเก็ตมีความพร้อมสมบูรณ์และก็ยิ่งใหญ่ค่ะสามารถที่จะรองรับประชาชนเชื้อสายจีนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทางไทยและก็ต่างชาติที่จะมีการเดินทางเข้ามาร่วมงานได้เป็นอย่างดีและก็ยังมีการสนับสนุนนะคะในการช่วยประชาสัมพันธ์ประเพณีถือศีลกินผักผ่านทางช่องทางการสื่อสารต่างๆค่ะเพื่อช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะคะให้มีความคึกคักในช่วงของเทศกาลปีนี้อีกด้วยทั้งนี้ค่ะสำหรับประชาชนและการนักท่องเที่ยวนะคะสามารถที่จะร่วมชมพิธีกรรมสำคัญของศาลเจ้าหรือว่าเขาเรียกกันว่าอามเลยนะอามต่างๆนี้แหละมีมากมายเลยนะคะตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ค่ะไม่ไหวเป็นพิธียกเส้าโกเต้งนะคะแล้วก็พิธีลุยไฟพิธีแห่พระพิธีส่งพระรวมไปถึงพิธีกรรมต่างๆค่ะก็อยากยกมาเชิญชวนเลยนะให้ทุกคนค่ะรวมกันรักษาศีลทำจิตใจให้ผ่องใสและก็ถือโอกาสรวมมือกันถือศีลกินผักรวมกันเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและก็ครอบครัวต่อไปค่ะ
ครับ ครับผมอีกหนึ่งช่วงเวลาแต่ว่าภูเก็ตคึกคักนักนะครับคนไปกันกะลุยเม็ดแล้วเนี่ยนอกจากไปเที่ยวเล่นะครับไปงานที่สิ้นกินพักกันนะครับ
ใช่ค่ะ ไปงาน ยิ่งใหญ่ทุกป็
แล้วก
ี
ยังมีอีกหลายพื้นที่ด้วยในภาคใต้นะครับแต่การงานทื่อสิ้นกินเจกินพักนี่คึกคักไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ ค่ะ